โอเคก็กราบสบายดีท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็มีกับช่อง ObCat วัน เนาะเดี๋ยววันนี้อากาศจะมา สุ่มกิจกรรมใหม่เนาะซึ่งเราบ่ได้เอ่อ ว่าแบบนี้มาดนแล้วนะแล้วก็บ่ได้สุ่มมาดนแล้วเออช่วงนี้อากาศบ่มีเพชรสิเติมเนาะอันนี้ก็จะเป็นเพชรสุดท้ายของเธอเนาะ <laughs> แต่เพชรสุดท้ายตลอดแหละบางเทื่อคันมีเพชรก็เติมเนาะ ถ้ากิจกรรมแบบน่าสนใจก็สิเติมเนาะคือกิจกรรมนี้เนาะนี่เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกิจกรรมมาเลยเนาะ กิจกรรมก็จะกับเบิ่งในนี่เนาะลดกระหน่ำอ่าจะไหนวะ ลดกระหน่ำคืนลิสยาคืนอะไร คืนอีหยังวะ คืนอีหยังกับโหนะนี่จะเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนค่อยนี่อ่าได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ คนอื่น หมู่ค่อยก็ได้อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ค่อยได้แต่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเค เครื่องในนี่ก็จะมีตัวสุ่มแล้วก็ตัวสุ่มปืนตัวสุ่มอีโวแล้วก็ชุดอ่า ชุดลงลงลงอย่างลงรอมเนาะ แล้วก็ชุดแม่บ้านแล้วก็ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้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 เนาะ อ่าแล้วก็พวกนี้ มันเนี่ยก็อยากได้อ่า ชุดอ่าอันนี้นะนี่เป็นชุดอ่า เซตอ่าโรงรอมเนาะแล้วก็ ตัวสุ่ม อีโว แล้วก็ตัวสุ่มปืนนะแล้วก็ นี่ เป็นท่าเต้นกาหัวใจนะท่าเต้นหัวใจเนาะ อ่าก็ รวมกันก็จะเป็นหกร้อยยี่สิบสามเพชรเนาะเมื่อนี้ก็มีอยู่อ่า หกร้อยเก้าสิบสามเพชรอ่าก็ จะมีซิมนี่นะ ถ้ามีสุดเท่ๆก็อยากได้อยู่แต่บ่ค่อยมีนะ ซึ่งพวกชุดดำเขาก็มีและชุด ลายก็มีเนาะอ่า โอเคเดี๋ยวจะมาซื้อเลยในเอ่อ หกร้อยยี่สิบสามเพชรเนาะกดซื้อเลย นี่ เปลี่ยนส่วนลด จังไหนวะเปลี่ยนส่วนลด คุณได้รับส่วนลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อเลยแหละ ซื้อสำเร็จแล้วเนาะ <coughs> ซื้อสำเร็จแล้ว ยังแต่เจ็ดสิบเพชรนะ อ่า เดี๋ยวไปรับของเบิ่งนี่ก่อน อ่า ของกาไปอยู่ใส่วะอยู่ในนี่เลยวะ อ่าของกาจะเข้าไปอยู่ในนี่เลยนะนี่ ส่วนตัวจะได้หน้ากากตัวนี้นะเท่อยู่ แล้วก็ตัวสุ่ม อันนี้ หินแปลงร่างเขามีสิบอันเลยแต่พิมพ์เขียวยังไม่มีนะ เดี๋ยววันนี้จะลองมาสุ่มกันก่อนอื่นเรามาเปิดแพ็คอันนี้ก่อน อ่าเปิดเลย ทำบ่ใส่นะ ได้แต่หน้ากากนะสุดนี้นะ โอเคเดี๋ยวจะไปเบิ่งอ่าตัวสุ่มเลย อันนี้เราอยากได้ไปไหนนะ วู้ ท้าพลังใหม่ เพชรเราคงซิบุมีหรอกนะ กา เอ็ม พี สี่สิบ เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยเรามีอะไรเนาะตัวอื่น แล้วก็สุดนี้ แล้วก็ตัวนี้นะเขาก็ไม่อยากได้ปานไหน ก็ตัวสุ่มสกินปืนนะ ตัวสุ่มสกินปืนบ่ค่อยเท่ปานใดนะ เขาไม่อยากได้ปานไหน ดาเมจระยะนะ เขาจะได้ตัวสุ่มอีโวนี่ ได้มาลูกแก้วจากอันหนึ่งก็พอแล้ว เขาจะได้อันนี้ เขาได้ตัวนี้ก็พอแล้ว อ่า อันนี้อย่างจากวันวะยังจากมือวะยังหกวันนะ โอเคเดี๋ยวมาสุ่มเลย บ่มีได้เลย นะ มีตังสามอันยังบ่ได้นะ โอ้ สิได้ก็บ่ได้นะ โอ้ ยาเอ้ย คือบ่ได้แน่วะ คนใด คนใด มามาอันสุดท้ายนะออกมาเลย พอได้จากเหือ สิบอันเลย กดข้ามเลย พอได้แล้วลักกี้นี่จนสิบร้อยสิบอันเลยยังพอทันได้ แล้วก็ <laughs> ตัวสุ่มนี่แหละเดี๋ยวเบิ่งปืนว่าตัวใดมัน บ่ค่อยอยากได้ปานไหนนะ มันบ่คักปานใดเขาจะได้แต่อันนี้นี่สกินปืนนี่ แล้วก็ เอ็ม พี ห้า นอกนั้นเราบ่อยากได้ปานใด อ่ะก็สิลองสุ่ม บ่ได้อ่ะ สุ่มต่อ ห้าสิบสองลัคกี้แล้ว เดี๋ยวสิออกเด้อ อืม เราสิเก็บลัคกี้นี้ไว้ทาปืนคักๆก่อน อ่า มา สหเพชร <laughs> โอ้ยได้ โอเคทุกคนคลิปนี้กะ สิมีซ้ำนี่นะขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย